วันนี้เรามาอยู่ที่หน้าตู้อัญมณี168นะครับเป็นหินอัญมณี หินอัญมณี3ก้อนนี้นะครับต่างก็มีคุณสมบัติประจำตัว โดยที่หมายเลขหนึ่งนี้เป็น หินอัญมณีที่มีพลังในเรื่องของการให้ความมั่งคั่งร่ำรวยแก่ข้าราชการ นะครับส่วนหมายเลข6นี้เป็นหินอัญมณีที่ให้ความมั่งคั่งร่ำรวยแก่ผู้ที่เป็นข้าราชการตำรวจทหารแล้วก็ผู้ที่มีอาชีพเสี่ยง ส่วน8นะฮะหินอัญมณีหมายเลข8นี้เป็น หินอัญมณีที่ให้พลังความมั่งคั่งร่ำรวยแก่ผู้ที่ประกอบธุรกิจการค้าโดยทั่วๆไปหรือประชาชนโดยทั่วๆไป แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาที่หินทั้ง3ก้อนนี่มาตั้งรวมกันเป็น168มันจะมีความหมายพิเศษในทางฮวงจุ้ยนะครับซึ่งหมายถึง เทพเจ้า3ดาว องค์แรกก็คือฮกองค์ที่2ก็คือลกและองค์ที่3ก็คือซิ่วซึ่งทั้ง3องค์นี้เมื่ออยู่รวมกันก็หมายถึงอำนาจวาสนาบารมีความมั่งคั่ง และก็ความมีสุขภาพดีความมีอายุยืน ซึ่งถ้าใครได้ไว้นะครับไม่ว่าจะตั้งในตำแหน่งใดทิศใดก็ตามของอาคารบ้านเรือนก็จะประสบกับสิ่งที่นำโชคนำชัยนำอำนาจบารมีนำเงินนำทองและก็สุขภาพมาสู่บ้านเรือนนั้นๆครับถ้า เราไม่มีนะฮะสมมุติว่าเราไม่มี หินในลักษณะนี้ในลักษณะ168เราก็สามารถที่จะตั้งฮกลกซิ่ว นะครับรูปเหมือนรูปภาพของฮกลกซิ่วเนี่ยเอาไว้ที่อาคารบ้านเรือน นะครับแต่ถ้าในกรณีนั้นเนี่ยเราจะต้องตั้งในทิศไม่ทิศตะวันออกก็ตั้งประจันกับประตูหน้า นะครับเพราะว่าเป็น2ตำแหน่งที่พอจะมีพลัง นะฮะส่วนในกรณีสำหรับหินนี้เนี่ยเขามีพลังอยู่ในตัวเขาเองเพราะฉะนั้นจะตั้งในจุดไหนตำแหน่งไหนมันก็มีพลังเกิดขึ้นครับหรือว่าถ้าสมมุติไม่มีฮกลกซิ่วเราจะเขียนเป็นหมายเลข1หมายเลข6หมายเลข8ก็ได้ ใช้ได้ทั้งหมายเลขของเบอร์โทรศัพท์หมายเลขของรถยนต์นะครับสามารถใช้ได้หรือแม้แต่เป็นเครื่องหมายทางการค้าชื่อร้านค้าก็ใช้ได้ซึ่งก็หมายความเช่นเดียวกันก็คือจะประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองนะฮะมั่งมีเงินทองครับ